แม่แพนด้าที่ตั้งท้องอยู่กำลังต่อสู้แต่สุดท้ายมันก็พ่ายแพ้ เป็นผลให้ปากและจมูกเป็นแผล จากสถานการณ์ในตอนนี้แม่แพนด้าคงไม่สามารถเลี้ยงลูกจนเติบโตได้ แม่แพนด้าที่ได้รับบาดเจ็บปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าหน้าที่ อ้อนวอนขอร้องให้มนุษย์ช่วยชีวิตน้อยๆที่อยู่ในท้อง เมื่อเวลาผ่านไป6 เดือนเจ้าหน้าที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง แม่แพนด้าคลอดลูกออกมาได้อย่างปลอดภัย เห็นฉากนี้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ดีใจอย่างสุดซึ้ง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาคาดไม่ถึงก็คือแม่แพนด้าที่เคยหงุดหงิดขี้โมโห ตอนนี้กลับกลายเป็นแพนด้าที่อ่อนโยน แม่แพนด้าอยู่ในท่านี้ตลอดทั้งวัน เพื่อให้ลูกแพนด้าหลับสบายมันแทบจะไม่ขยับตัวเลยด้วยซ้ำ จากสิ่งที่เห็นแม่แพนด้าทำมันทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกว่า ถ้าเป็นเช่นนี้จะช่วยให้เหล่าแพนด้าเพิ่มจำนวนมากขึ้น พวกเขาตั้งชื่อให้แม่แพนด้าว่า สปริง พร้อมกันนี้ก็ตั้งชื่อให้ลูกแพนด้าว่าฉิงย่า แม่แพนด้าเลี้ยงลูกเพียงลำพังจึงทำให้เจ้าหน้าที่กังวล เพราะสภาพแวดล้อมในป่าลึกมันซับซ้อนและอันตราย สปริงแพนด้าเลี้ยงเดี่ยวจะสามารถเลี้ยงลูกจนโตได้หรือไม่ หลังพายุฝนโหมกระหน่ำเจ้าหน้าที่ได้เดินเท้าขึ้นไปบนภูเขา และสิ่งที่เจ้าหน้าที่กังวลก็เกิดขึ้นจริง ลูกแพนด้าน้อยถูกแม่ปล่อยทิ้งไว้ลำพัง เจ้าแพนด้าน้อยกลัวจนร้องไห้ แต่ก็ไม่รู้แม่แพนด้านั้นหายตัวไปไหน ลูกแพนด้าที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้2 เดือน ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ด้วยตัวเอง ถ้าแม่แพนด้าไม่กลับมา คาดว่าอีกไม่นานลูกแพนด้าคงจะตุย เจ้าหน้าที่โอบกอดลูกแพนด้าไว้ในอ้อมแขน แล้วพยายามปลอบโยนมันอย่างอ่อนโยน เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าเจ้าสปริงไม่ได้ทิ้งลูกไป แต่อาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับมันหรือไม่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ออกค้นหาเจ้าสปริงอย่างละเอียด ในที่สุดก็ได้เจอมันอยู่ในป่าลึก ปรากฏว่าเพราะความโหยหิวทำให้มันออกมาหาอาหารในระยะไกล หลังจากกินอิ่มมันก็เริ่มออกเดินทางกลับไปหาลูก สปริงมีความเป็นแม่มากกว่าที่คิด เพื่อหาอาหารและน้ำการแยกตัวออกไปชั่วคราวจึงเป็นเรื่องจำเป็น อย่างไรก็ตามบททดสอบจากธรรมชาตินั้นช่างโหดร้าย ป่าชิงหลิงไม่ได้เป็นแค่สวรรค์ของแพนด้าเท่านั้น แต่ในนั้นยังมีสัตว์ป่าอีกกว่า 300 ชนิด ไม่ได้มีแค่แพนด้าที่อยากมีชีวิตอยู่รอด การแข่งขันทางสายพันธุ์นั้นดุเดือดมาก มีเพียงผู้ที่เหมาะสมเท่านั้นถึงจะอยู่รอดได้ ในป่าเต็มไปด้วยอันตราย แม่แพนด้าและลูกไม่มีถิ่นที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง ถ้าเกิดอันตรายขึ้นแม่แพนด้าจะพาลูกย้ายถิ่นไปเรื่อยๆ ในที่สุดช่วงเวลายากลำบากก็มาถึง บนภูเขามีหิมะตกลงมาอย่างหนัก เมื่อฤดูหนาวมาถึงอาหารก็ขาดแคลนอย่างหนัก ทำให้แม่แพนด้าต้องออกไปหาอาหาร ลูกแพนด้าอายุ 5 เดือนต้องหลีกหนีภัยอันตรายขึ้นไปบนต้นไม้เพียงลำพัง นี่คือวิธีการเอาตัวรอดที่เรียนรู้มาจากแม่แพนด้า เจ้าแพนด้าน้อยน่ารักและเชื่อฟังมาก และแล้วหิมะก็ละลายหายไป ช่วงเวลายากลำบากก็หายไปเช่นกัน มีแต่แม่แพนด้าที่ผอมโซจากการหิวโหย ป่าไผ่ก็เติบโตขึ้นมาจนไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารอีกต่อไป เช่นเดียวกันกับชื่อสปริงของแม่แพนด้า ทุกอย่างเต็มไปด้วยความหวังและความมีชีวิตชีวา เวลาผ่านไปเร็วมาก ตอนนี้ลูกแพนด้าอายุ2 ปีแล้ว นี่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่มันได้อยู่กับแม่ ต่อจากนี้มันต้องออกจากถิ่นที่เกิด เพื่อออกไปหาอาณาเขตของตัวเอง หลังจากบอกลาทั้งสองแม่ลูกก็แยกย้ายกันออกไป นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ถ่ายไว้ตอนมันอยู่ด้วยกัน สู้ๆนะครับเจ้าแพนด้าที่แสนน่ารักขอให้แข็งแรงและปลอดภัย ท่านผู้ชมช่วยกันส่งหัวใจให้กำลังใจให้แม่ลูกแพนด้าคู่นี้กันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เอาใจช่วยให้มันมีชีวิตที่ราบรื่นและโชคดี เช่นเดียวกับท่านผู้ชมช่องเอดีครับ